ลุงสามล้อลุง
เฮ้ย ลุงอะไร นั่นเสือไพร
ลุงสามล้อ คือเสือไพรเหรอ
ฉันมั่นใจว่าตำรวจไม่มีวันจับเสือไพรได้หรอก เพราะเสือไพรเป็นคนเก่ง เท่าที่ฉันรู้จักมา
ลุง
เออข้าเอง
ฉันยังไม่ตายเหรอ
เองถูกซ้อมจนช้ำใน กระดูกหักแถมมีกระสุนฝังในอีก เองคิดว่าเองจะรอดเหรอวะไอ้แผน
ฉันนึกว่าฉันตายไปแล้ว
ฉันอยากฝึกฝีมือกับเสือไพร ฉันอยากเป็นลูกศิษย์ของเสือไพร ลุง ช่วยฉันตามหาเสือไพรหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เองเพ้อเจ้อน่ะ พักนี้ไม่เห็นมีใครพูดข่าวลือถึงเสือไพรเลย
โถลุง ถ้าตามหาจริงๆอ่ะ ฉันว่าต้องเจอ
ลุงสามล้อกับเสือไพรอ่ะก็คือคนคนเดียวกันนั่นแหละไอ้ยอด
เอ็งรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็สักพักละ
มาลี เอ็งหลอกข้าเหรอ
หลอกอะไรเล่า เสือไพรไม่ให้บอกอ่ะ
นี่ หยุดคุยกันได้แล้ว
ที่ข้าเรียกทุกคนมาชุมนุมในวันนี้ เพราะมีเรื่องอยากจะบอก แต่ก่อนที่จะบอกเรื่องนั้น ข้าอยากถามความสมัครใจของคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ซะก่อน ไอ้ยอด
จ้าลุง
เฮ้ย ลุงอะไร เรียกเสือไพรสิ
ครับเสือไพร
เอ็งยินดีเข้ามาอยู่ในชุมโจรเสือไพรไหมไอ้ยอด
ยินดีจ้ะ
แล้วพี่ไพจะให้มันอยู่ในฐานะอะไร แค่ชาวบ้านทั่วไปในชุมโจร หรือจะให้เป็นคนในกองโจร
เอ็งต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าจะอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร
ฉัน
เดี๋ยวก่อนจ้ะ ก่อนที่จะให้ไอ้ยอดตัดสินใจอ่ะ ข้ามีอะไรให้เองดู
อะไรเนี่ยมะลิ
เมื่อกี้อ่ะข้าไปตลาดกับเสือไพรมา ประกาศจับเองอะติดไปทั่วเมืองเลยนะเว้ย
ฝีมือพ่อเลี้ยงบัญชาแน่ๆ
พอรู้แบบนี้ แล้วเองจะเอาไงต่อ
ในเมื่อโชคชะตาต้องการให้ข้าเป็นเสือ ข้าก็จะเป็น ข้าจะเป็นเสือ นับจากนี้ ข้าคือเสือยอด แห่งชุมโจรเสือไพร
ถึงเองอยากจะเป็นก็ใช่ว่าจะเป็นได้ ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในชุมโจรเสือไพร จะต้องผ่านการต่อสู้กับคนในชุมโจร เพื่อให้เสือไพรตัดสินใจว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่า จริงไหมพวกเองจริง นั้น ถ้าเองจะข้ามขั้นเป็นเสือยอด เองต้องล้มข้าให้ได้ก่อน พี่ไป ข้าขอนะ
เฮ้ยไอ้ดวง แบบนี้เท่ากับรังแกคนที่บาดเจ็บนี่หว่า
ถ้ามันไม่กล้า ก็อย่ามาประกาศว่าเป็นเสือ
ฉันรับคำท้า
ไอ้ยอด
อย่าชนะยอด
ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่เรือง
มาดูกันว่า เองจะเป็นเสือ หรือจะเป็นหมา
เสือเรือง ข้าว่าไอ้ยอดอะต้องชนะ
เดี๋ยวมะลิ เอ็งมั่นใจได้ยังไง เมื่อกี้เอ็งยังห้ามไอ้ยอดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เสือเรืองดูการต่อสู้อะเดี๋ยวก็รู้เอง
พวกคุณฟื้นตัวเร็วมาก แถมก่อนหน้านี้ ยังโดนกระสุนยิงอีก ฉันอยากรู้จริงๆว่ายอดใช้อะไรรักษาคุณ
สมุนไพรนะคะ ชื่ออะไรนะในยอดบอกฉันอยู่ อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ ว่านค่ะ ว่านทิพย์
ว่านทิพย์
ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
โอ้ย
ข้ารู้แล้วทำไมเองถึงเลือกข้างไอ้ยอด
ก็ที่ข้าห้ามไอ้ยอดอ่ะก็เพราะว่ากลัวมันกระทืบเสือด้วยยังไงล่ะ
ทำไมในยอดถึงไม่เป็นอะไรเลย แต่อีกคนหนึ่ง กลับมีเลือดออกแบบนั้น
ข้ารู้ว่าไอ้ยอดมันเก่งอะ แต่ไม่คิดว่า กระสุนจะทำอะไรมันไม่ได้ขนาดนี้
พญาสมิงเหล็ก
อะไรเหล็กๆนะ
เอ็งคือเสือยอด แห่งชุมโจรเสือไพร